ผมของเธอจะงอกจะขาวเขียวขาวแทบไม่ไหว ยังไงก็รักเธอยิ่งแก่
เดี๋ยวตบเลย
เอาเล่นเคี้ยวไหวเคี้ยวไหว นี่
อืม
ได้ไหมได้ไหม
อร่อยแต่ตานุบ้าง
เอามั่ง เอาตรงเนื้อ
อืม อืมเออนี่นุ ถ้าเกิดว่ามีวันหนึ่งเนี่ยเนตเป็นปลากระป๋องแบบเนี้ยนุจะทำยังไงอะ
ถ้าเนตเป็นปลากระป๋อง นุก็จะเป็นกระป๋อง กระป๋องที่ห่อหุ้มเนตรไว้ให้เนตรอบอุ่น
อ้าวแล้วถ้า เนตเป็นน้ำตาลขวดเนี่ย นุจะเป็นอะไรอะ
เป็นน้ำตาลนะนุก็จะเป็นมด เป็นมดที่อยู่เคียงคู่กับน้ำตาลให้เขารู้ว่าน้ำตาลเนี่ยมันหวานอยู่เคียงคู่กันตลอดไปเลย
เฮ้ยแล้วถ้าเนตเป็นขนมปังแผ่นเนี้ย นุจะเป็นอะไรอะหึ
นุจะเป็นแยมสตรอเบอรี่แยมสตรอเบอรี่ทาบนขนมปังให้มันหวานชื่นคู่กันตลอดไป
แล้วถ้า เนตเป็นสปาเกตตี้จานนี้ล่ะ
เป็นสปาเกตตี้จานนี้เลยเหรอ
อืม
นุต้องเป็นไมโครเวฟนุเป็นไมโครเวฟแล้วก็จะทำให้สปาเกตตี้เนี่ยอบอุ่น หอมน่ากินอยู่ตลอดไป
อืม แล้วถ้า เนตอยากให้นุชิมสปาเกตตี้จานนี้ล่ะ อะไรปะ อืม เป็นไงนุ อร่อยใช่ไหม นุอร่อยใช่ไหมอ่ะ
ถ้าเนตรอยากให้นุ จะ ชิมสัก
อร่อยปะคะ อร่อยไหมอะนุ หนู นี่ตลกนะเนี่ยเล่นมุกอร่อยตายอ่ะ <laughs> จริงเหรอมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอนุ บ้าไปเลยอ่ะ ไหนชิมบ้างสิ อืม อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ อร่อยดีค่ะนุ นุมากินต่อแล้ว
KuRakChakSork ของเธอ
นี่มีกุ้งด้วยนะ นุ นุ เฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไรเนี่ย
เสียงหวออะไรอ่ะดังเหมือนรถดับเพลิงเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าไฟไหม้
ไฟไหม้อุ้ยถ้าดังขนาดนี้แสดงว่ามันต้องไหม้ในหมู่บ้านเราแน่เลยถ้าไหม้ในหมู่บ้านเราเนี่ยมันก็ต้องลามมาถึงบ้านเราพอลามมาถึงบ้านเราเราก็ไม่มีอากาศหายใจพอไม่มีอากาศหายใจเราก็จะขาดใจตายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว
แน่ไม่อยากตายเนาะช่วยด้วย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวพนักงานดับเพลิงเขาก็มาดับแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูต้องทำอะไรสักอย่างใช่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 หนูขนของขนของ
เดี๋ยวโอ้โหตายตายอย่าเพิ่งเอ้ยเน่
ขนของ
โอ้
ยืนขายอยู่ทำไม
มา
นี่ช่วยกันขนของ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมอหายวางหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆเนตหายใจเข้าลึกๆมองตาดุมองตานุ หายใจเข้าพุท นึกถึงสีขาวไว้นึกถึงสีขาวไว้นึกถึงสีขาวสีขาวความงามสวยงามบริสุทธิ์ไฟไหม้มันไม่ได้มาอยู่แถวนี้อยู่แล้วไฟไหม้มันไม่ได้ใกล้เข้ามามันไม่ได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันไม่ได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันไม่ได้ใกล้เข้ามาเลยมันไม่ได้ใกล้เข้ามาไฟไหม้เฮ้ยทำไมเสียงมันดังจังวะเฮ้ยแต่ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆแล้วบ้านเราจะทำยังไง ไฟไหม้บ้านทำไงกันเราต้องผ้าต้องไปหาผ้าเปียกผ้าเปียกคลุมหัวบ้าน ไฟไหม้ในถังนี่มันมีผ้าไหมไม่มีอะไรเลย
คุณครับ
ผ้าครับ
โทรโข่งมันค้างครับเสียงหวอมันดังไม่หยุดครับ
อ๋อ
ตกใจครับ
ไม่ได้ตกใจ ให้ตกใจบ้าหรือเปล่านี่จะกันคว่ำเลยโอเคสบายดูแลได้
แมนมากสามี รู้สึกดีด้วยนะ อุ่นใจมาก
ไม่
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นึกถึงสีขาวไว้ ค่ะ
เฮ้ย
คนรักเป็นแฟนต้องเป็นเช่นไรไม่รู้ไม่เคยจะศึกษา
ไอ้โชติ ทำอะไร ทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแค่เธอ
เฮ้ย
ที่รักหมดใจอาจเป็น
ไอ้โชติ ไอ้โชติ
คู่เราที่ไม่เหมือนใคร
ไอ้โชติยิ้มอะไร
ดูหนังจับมือควงแขนเกี่ยวกันใครๆก็
ใจเย็น
พี่พัดเนี่ยเขา
อาจเป็นแบบนั้น
น่ารักมากๆเลยเรายิ่งรู้อย่างนี้นะ
ทำไม ไม่เหมือนแฟนฉัน อาจเป็นรัก
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่
กันชอบแต่ปีก็แบบนั้น
เอาใหม่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยปะ
ไม่เคยมีใครที่ยอมก็เป็นแบบนี้ทุกที่ไปเพราะเราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด
โอเค เดิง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 เธอทำให้ฉัน
จะลดจะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็
ตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึง
ลื่น
บอก
ลง
ว่าเรามัน KuRakChakSork ที่รู้ในใจ
แกกลับเข้ามาในบ้านเลย
ไม่ต้องบอกกันคือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมันที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ